ขอขอบคุณนะครับ คุณศิรินที่โดเนทมาให้ผมสามบาท ขอบคุณมากๆนะครับอ่า คือว่านะครับมีเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกว่าให้ลดมุกแล้วก็ลดความหื่นในการพากย์ลงหน่อย คือผมพยายามทำแล้วนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ นี่หมิงวูหนึ่งพันเหรียญทอง รับไปซะสิ เอาไว้สำหรับค่าใช้จ่ายในการซื้อยารักษาของน้องชายของเจ้า เออ เงินมากมายขนาดนี้ข้าน่ะ รับไว้ไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ เอาน่ารับมันไว้เถอะ คิดซะว่าเป็นการตอบแทนที่เจ้านั้นมาช่วยข้าในการรักษาอาการบาดเจ็บขององค์หญิงยังไงล่ะ แต่คือว่าข้าน่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็แค่เปลี่ยนเสื้อผ้าขององค์หญิงก็เท่านั้นเอง นี่หมิงวูเจ้าน่ะ รู้อะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเจ้ามาไม่ทันแล้วก็ คนที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าขององค์หญิงก็คือตัวข้าเอง นั่นน่ะ มันทำให้ข้าเห็นด้านหน้าขององค์หญิงได้อย่างชัดเจน ถ้าเป็นเช่นนั้นน่ะ การฝังเข็มของข้ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนะสิ แบบนี้มันถึงจะมีความท้าทายหน่อย ถึงตอนนี้น่ะ เจ้าพอจะทราบแล้วหรือยังล่ะ ว่าเจ้านั้นมีส่วนสำคัญมากในการช่วยข้า เอ๊ะ ช่วยให้การฝังเข็มนั้นยากขึ้น เหตุผลแบบนี้เนี่ยนะ สี่ชั่วโมงต่อมา ณ บ้านของหมิงวู เออ ถึงแล้วล่ะค่ะ ที่นี่คือบ้านของข้าเอง เอ๋ ข้านะไม่แปลกใจเลยจริงๆ ว่าทำไมเจ้าจึงสามารถเปิดเส้นลมปราณได้ถึงเจ็ดจุด ทั้งๆที่มีอายุน้อยแค่นี้ นั่นก็เพราะการเดินทางจากสถาบันเจียหลานมาถึงบ้านของเจ้าเนี่ย ใช้เวลาถึงสี่ชั่วโมง ฮ่า เออ ที่พักในเมืองนั้นมีราคาค่อนข้างแพง ข้านั้นจ่ายไม่ไหวหรอก ฮะ หัวทองนี่นะ มันเปิดลมปราณได้ถึงเจ็ดจุด บ้าไปแล้ว คือว่าแต่ก่อนนั้นน่ะ พ่อของข้าเป็นทหาร เดิมทีแล้วพวกเราทั้งสามคนพักอาศัยอยู่ในตัวเมือง แต่ว่าเมื่อสามปีก่อน พ่อของข้านั้นถูกลอบสังหาร พวกเรานั้นได้เงินมาก้อนหนึ่งจากบำนาญของพ่อ แต่ว่านะ เงินก้อนนั้นมันก็ไม่ได้มากมายอะไร ทำให้พวกเรานั้นต้องย้ายออกมาอยู่ยังพื้นที่ชนบทแถบนี้แหละ เอานะ เรื่องมันผ่านไปแล้ว ปะ พวกเราเนี่ยไปดูเขากันเถอะ ตรงนั้นน่ะ คือน้องชายของข้า หมิงไป เอ่อฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่มัน นี่มัน น้องชายของเจ้า เป็นเดอะฮักอย่างนั้นเหรอ อืม ใจเย็นใจเย็น มีคนน่ะ บอกให้เราลดมุกลงหน่อย เป็นแบบนี้มาสี่ถึงห้าเดือนแล้ว อาการของเขานั้นไม่ดีขึ้นเลย <coughs> นั่นนะ คือความลับของข้า ข้านั้นสามารถโกรธได้ทุกเมื่อ อืม นี่ ก็บอกแล้วไง ว่าอย่าเล่นมุก ยิ่งพูดยิ่งเล่นนะแกเนี่ย ข้าน่ะทำงานหาเงินทุกวิถีทางเพื่อจะหาหมอมารักษาอาการป่วยของเขา นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ข้านั้นช่วยหลันเฟยในการกำจัดท่าน เฮ้ย นี่ เจ้านะหยุดพูดถึงเรื่องราวในอดีตได้แล้ว ข้านะขอตรวจสอบอาการของเขาก่อน เอ๊ะ นี่นะมันคือ ตัวข้านั้นได้ขอร้องให้ผู้ฝึกเล่นแร่แปรธาตุฝึกหัดหลายคนแล้วมาช่วย แต่ว่าทุกคนนั้นต่างช่วยเขาไม่ได้เลย พวกเขานั้นทำได้แค่ใช้น้ำอสูรสัมสาราเพื่อช่วยในการยื้อชีวิตของเขาไปก่อนก็เท่านั้น ข้า ข้ากลัว ข้ากลัวจริงๆ <laughs> นี่ เจ้ากลัวหรือว่าเจ้าอ่อยกันแน่เนี่ย นี่ไม่เป็นอะไรหรอก ทุกอย่างนะ มันจะดีขึ้นเอง นี่ ตอนนี้ข้านะอยู่ที่นี่แล้ว แม้ว่าน้องชายของเจ้าจะอยากตาย แต่ว่าเขานั้นก็ไม่ได้ตายหรอก นี่นี่ไอ้คนพากย์เขาบอกอย่าเล่นมุกเยอะแล้วก็อย่าทำเสียงหื่นด้วย <laughs> ดูจากอาการเบื้องต้นของมิงไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาน่าจะเป็น พิษสวรรค์ธรณิน เอ๊ะ พิษสวรรค์ธรณินอย่างนั้นเหรอ ฟังจากชื่อก็ดูน่ากลัวแล้ว นายน้อยหยุนท่านน่ะสามารถรักษาอาการของเขาให้หายขาดได้หรือไม่ เรื่องนั้นน่ะข้าเกรงว่าจะทำไม่ได้นะสิ เอ๊ะ อะไรกันของท่านเนี่ย เมื่อกี้ท่านยังบอกเลย ถ้าท่านอยู่ตรงนี้ ต่อให้เขาอยากตาย เขาก็ไม่ได้ตาย ได้โปรดเถอะ นายน้อยหยุน ท่านน่ะ ช่วยชีวิตน้องชายของข้าด้วย ข้าน่ะ ยอมทำทุกอย่างเลย ถ้าเกิดว่าท่านสามารถช่วยชีวิตของเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม หยุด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 เลยเจ้านะ หาเรื่องให้ข้า เข้าไปนอนในห้องขังอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เออ ได้โปรดเถอะ นายน้อยหยุน ท่านน่ะ ช่วยพวกเราด้วย เฮ้ย นี่เจ้านะ หยุดร้องไห้ก่อนจะได้ไหม พิษสวรรค์ธรณีนั้นไม่ใช่อาการป่วย จะให้รักษาให้หายป่วยได้ยังไงกันล่ะ ยกตัวอย่างนะ เจ้านะเป็นผู้หญิง แต่จะให้ข้ารักให้กลายเป็นผู้ชาย แบบนี้มันจะได้ยังไงกันล่ะ เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่อาการป่วย แล้วทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ล่ะ เฮ้ย แล้วจะให้ข้าอธิบายยังไงกันล่ะ ตัวเจ้านั้นถึงจะได้เข้าใจ แบบนี้ก็แล้วกัน คนที่เกิดมาบนโลกใบนี้นะจะมีจำพวกหนึ่งที่ร่างกายของพวกเขานั้นแตกต่างจากคนทั่วไป สิ่งที่แตกต่างของพวกเขานี้มีมาตั้งแต่เกิด คนเหล่านี้นั้นมีร่างกายที่พิเศษและคุณสมบัติที่พิเศษกว่าคนปกติทั่วไป ร่างกายพิศวรรค์ธรณินเป็นหนึ่งในร่างกายพิเศษเหล่านั้น เอาพอจะเข้าใจยังล่ะ เออ แล้วพวกเรานั้นควรจะทำยังไงกันดีล่ะ ถ้าเกิดท่านสามารถระบุอาการเจ็บป่วยของเขาได้ถึงขนาดนี้ ก็แปลว่าท่านน่ะ มีวิธีรักษาเขาใช่ไหมล่ะ เฮ้ย นี่ ข้าก็บอกเจ้าไปหมดแล้วไง ว่านั่นไม่ใช่อาการเจ็บป่วย เขาน่ะ เขาน่ะ ไม่จำเป็นต้องรับการรักษา สิ่งนี้มันมีติดตัวเขามาตั้งแต่เกิด เจ้าน่ะ เข้าใจหรือยัง แต่ว่านะ การที่น้องชายของเจ้าเป็นแบบนี้ไปได้ เพราะว่าร่างกายของเขานั้นอ่อนแอเกินไป ไม่สามารถทนรับกับคุณสมบัติพิเศษของพิษสวรรค์ธรณินนี้ได้ ทำให้เขามีสภาพอย่างที่เจ้าเห็นในตอนนี้ยังไงล่ะ ตัวข้านั้นไม่ได้ศึกษาพิษสวรรค์ธรณินมาอย่างละเอียดสักเท่าไหร่ แต่ว่านะตราบใดที่ร่างกายยังมีพิษนี้อยู่ และตัวของเขานั้นพยายามสร้างความแข็งแกร่งขึ้น พิษนี้นะจะไม่เป็นอันตรายกับเขาในอนาคตอย่างแน่นอน เอ๊ะ ดูเหมือนว่าพิษนี้จะรุนแรงกว่าที่ข้าคิดไว้อีกนะ เอะอะไรกัน แม้แต่การฝังเข็มทองคำก็ไม่ได้ผลอย่างนั้นเหรอ ใจเย็นๆ ขอข้านั่งก่อน ไม่มีปัญหาหรอก เจ้าอย่าได้กังวลไป ข้านะสามารถถ่ายโอนพิษนี้มายังร่างกายของข้าได้ เอาละ ข้าจะเริ่มแล้วนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิ นายน้อยหยุน ท่านน่ะจะเป็นเช่นไร ถ้าเกิดพิษนี้เข้าไปสู่ร่างกายของท่านน่ะ ใจเย็นๆ พิษนี้น่ะเป็นอันตรายกับตัวของน้องเจ้าเท่านั้น เพราะว่าเขาน่ะไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับข้ายังไงล่ะ เจ้านะอย่าได้กังวลไป ต่อให้พิษสวรรค์ธรณินนี้จะแข็งแกร่งขนาดไหน แต่เมื่อมันแต่เมื่อมันถูกถ่ายโอนมายังข้าแล้วแล้วก็ ร่างกายข้านะจะดูดซับมันราวกับเป็นยาบำรุงชั้นดีเลยยังไงล่ะ เอ๊ะ ขนาดนั้นเลยเหรอ แบบนี้ทั้งวันยังได้ ทั้งวันยังได้เหรอ ดูหน้าแกสิ เขียวปัดแล้วนะ หมิงไป ไม่ได้การ พิษนี้นะกำลังกัดกร่อนร่างกายของข้า <laughs> นั่นไงล่ะ ยาบำรุงกำลังออกฤทธิ์แล้ว ไม่ได้การ เคล็ดวิชา ปานสวรรค์สรรสร้าง ตั้งแต่พ่อของข้าได้จากไปนั้น ไม่มีใครที่จะยอมเสียสละเพื่อข้ามากมายถึงเช่นนี้ ทุกคนที่เข้ามาหาข้านั้นล้วนแล้วแต่ต้องการเพียงความงดงามของข้าเท่านั้น ท้ายที่สุดคนเหล่านั้นก็เผยท่าแท้ที่แท้จริง สวยตายแล้วนะนางเอกเอ้ย แต่ว่านะ หลี่หยุนเซียวนั้นเขาแตกต่างจากคนอื่นทั่วไปอย่างมาก ตัวเขานั้นมักจะเป็นห่วงเป็นใยผู้อื่นก่อนตัวเองเสมอ ข้านะรู้สึกขอบคุณเขาจากใจจริง แบบนี้สิ ค่อยจะเรียกว่ายาบำรุงน้อย ร่างกายของข้าค่อยๆดูดซับพิษสวรรค์ธรณินแล้ว <laughs> อย่างที่ข้าคิด พลังนี้นะมีประโยชน์อย่างมาก วันนี้ข้าโชคดีจริงๆ เอ๊ะ ที่นี่ ที่ไหนกันอย่างนั้นเหรอ โอ้สวรรค์ หมิงไป เจ้า เจ้าฟื้นแล้ว เจ้าน่ะ ดูดีมากเลยนะ เจ้าเป็นยังไงบ้าง เออเออเออท่านพี่ คือว่านะ เขาคนนั้นน่ะ เป็นใครกันอย่างนั้นเหรอ อ๋อ เขานั่นเหรอ เขาน่ะ คือซุนหยุนเซียว เขากำลังอยู่ในร่างกายซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สองยังไงล่ะ ชายผู้นี้น่ะ คือเพื่อนที่อยู่ร่วมสถาบันเจียหลานกับข้ายังไงล่ะ เขาชื่อหลี่หยุนเซียว แต่ว่าเจ้าน่ะ เรียกเขาว่าท่านอาจารย์หยุนนะ เขาน่ะ คือคนที่ช่วยชีวิตของเจ้าไว้ ไปขอบคุณเขาซะสิ เออ ขอบคุณนายท่านมากที่ช่วยชีวิตข้าไว้ อืม ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่านะ ร่างกายพิศวรรธรณินของเจ้านั้นยังมีต่ำเกินไป แต่ว่าแค่นี้เจ้าก็ไม่สามารถควบคุมมันได้ เฮ้ครั้งต่อไปที่มันกำเริบขึ้นมาอีกแล้วก็มันจะทวีคูณมากกว่านี้เป็นแน่ เจ้านะ มาติดตามเป็นศิษย์ของข้าซะ แล้วข้าจะสอนเทคนิคดีๆให้ เอ๊ะเอ๊ะอะไรนะ